เรามาต่อกันจาก part ที่แล้วนะครับสำหรับเกมจับผิดคนโกหกนะสำหรับใครยังไม่ได้ดู part ที่แล้วเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับสำหรับ part นี้นะครับเราก็จะมาเริ่มต้นกันที่เลเวล26นะเดี๋ยว part นี้ก็คงเอา25เลเวลเหมือน part แรกนะครับคุณผู้ชม จงหาของกิน5อย่างที่ซ่อนอยู่นะครับโอเคอย่างแรกก็คือไอ้รูปร่างที่มันเหมือน นี่ไงเหมือนชายผ้าพันคอเนี่ยนะแล้วก็ปลาเนี่ยปลาอันนี้มันยัง easy ว่ะ ใครควรได้เป็นแฟนของเธอนะครับ มีใบประกาศจับอยู่1ใบนะครับคือเบาะแสอันแรกใช่ไหมคนที่2นะครับที่เขาบอกแต่งงานกับผมนะเนี่ยคือคนในรูปประกาศจับเลยเว้ยคุณผู้ชมแต่ผมจะลองคลิกดูก่อนนะครับว่าคลิกอะไรที่ตัวผู้หญิงได้บ้างหรือเปล่านะโอเคตามกระเป๋าเสื้อพวกตัวละครก็คลิกไม่ได้นะครับ เอ้ยอะไรอะคนนึงมีแหวนแต่งงานแล้วส่วนอีกคนก็เป็นอาชญากรจะหาแฟนสมัยนี้ต้องดูดีๆโอ้ เลเวล28ใครโกงข้อสอบ2บวก2เท่ากับเท่าไหร่ข้อสอบนี้มันบ้ามากเลย เอาละครับเราจะมาดูนะครับว่าใครโกงข้อสอบนะ พ่อหนุ่มคนนี้ <laughs> คือผมกดที่แขนเสื้อก่อนเลยอะ เลเวล30ใครมีพลังพิเศษนะครับอีกแค่724ครั้งโอ้โหนี่พี่แกยกน้ำหนักไปกี่ทีแล้ววะเนี่ย <laughs> เรามาดูนะครับว่าเบาะแสคืออะไรกัน ใครคือผู้ที่มีพลังพิเศษอย่างนั้นเหรอ มันยกน้ำหนัก 1,000 โลเลยเหรอไอ้พ่อ ใครคือภรรยาของเขาเนี่ยครับคุณเห็นเสื้อของฉันไหมฉันได้ยินมาว่าโจกับเจนเพิ่งเลิกกัน เบาะแสมันอาจจะเป็นในมือถือก็ได้นะ ที่รัก โทรหาที่รักสิว่าใครจะเป็นคนรับสายเอา คือมันยังไม่บอกคุณเลยว่าใครคือภรรยาของเขา <laughs> แค่โทรหาที่รักก็คือผ่านด่านแล้วว่าอยากรู้นะครับว่าเมื่อกี้ใครคือภรรยาของเขานะโอเคเรามาหาโคมไฟดีกว่าคุณผู้ชมโคมไฟโคมไฟโคมไฟอยู่ไหนนะ
5 minutes later.
นี่แถวบ้านมึงเรียกโคมไฟเหรอ <laughs> เลเวล33ใครไม่ใช่ซอมบี้ครับ ใครไม่ใช่ซอมบี้อย่างนั้นเหรอใครมีส่วนที่สมประกอบที่สุดคนนี้หัวแหว่งนะครับผู้หญิงคนนี้หัวแหว่งคนนี้ก็สมองออกมาส่วนคนนี้แขนขาดคนนี้ก็ ขาโดนกัดมันจับถอดอะไรได้บ้างไหมผมว่าคนนี้แหละที่ไม่ใช่ซอมบี้นะครับเพราะว่ามันสมประกอบที่สุดแล้วใน4ตัวเนี้ยนะ โอเคเดี๋ยวผมขอลองคลิกมั่วๆก่อนนะครับว่ามันจะเจอเบาะแสอะไรบ้างไหมนะ อะ เอ้า แล้วใครไม่ใช่ซอมบี้ปะ ใครกันนะที่เป็นคนแกล้งคุณครูนะครับเอาล่ะนักเรียนเรามาเริ่มเรียนกันเถอะอันนี้เรียนออนไลน์ใช่ไหม ใครกันที่เป็นคนแกล้งคุณครู อะไรวะเนี่ย ผ่านอีกแล้ว <laughs> คราวหน้าเอาหุ่นไปตั้งแทนตัวเองเลยมันคือการแกล้งคุณครูยังไงวะ เลเวล35นะครับจงหาของกิน5อย่างอีกแล้วนะครับผมอย่างแรกนี่เลยเจอแล้วอย่างแรกแล้วต่อไปก็เป็นก้างปลาก้างปลาอยู่ที่ปอกคอน้องแมวตัวนี้แล้วก็เป็นไส้กรอกนะครับไส้กรอกรู้สึกว่ามันจะเป็นหางของเจ้านี่หรือเปล่าไม่ใช่ว่ะ ไส้กรอกเอาละสวยละ มันอยู่ไหนวะเนี่ยแป๊บนึงนะคุณผู้ชมต่อไปผมขอหาปลาก่อนแล้วกันนะปลาคาบอยู่ที่ปากน้องแมวตัวนี้แล้วก็เป็นรอยเท้าอันนี้เป็นน่าจะเป็นบิสกิตลูกหมานะครับ เวลาเจอด่านหาของแบบนี้นะครับตัวอย่างกับของที่มันให้เราหาเนี่ยมันจะสีไม่เหมือนกันนะเลเวล36ใครเป็นขบฏนะครับไม่นะเธอถูกวางยาพิษฝีมือราชินีแน่ๆใครเป็นขบฏอย่างนั้นเหรอเบาะแสแรกคือแอปเปิลนะครับโอเคแล้วเบาะแสนี่เลยซ่อนยาพิษอยู่ในกระเป๋า1ใน10ตัวร้ายของโลกนิทานเลยนะเนี่ยใครคืออัจฉริยะ IQ ของฉันสูงกว่า9 What the fuck สมองไม่ระเบิดไปแล้วเหรอว่า IQ สูงกว่า 9,000 ทุกคนเรียกผมว่าน้องของไอน์สไตน์เลยนะ คลิกได้ว่ะอย่างแรกคลิกได้นะครับแล้วมีอะไรบ้างที่ขยับได้มีรูบิกนะครับที่ขยับได้อันเดียวนะครับส่วนรถกับตุ๊กตาหมีคือขยับไม่ได้แล้วอ่ะ อุ้ย IQ สูง 9,000 จริงว่ะ <laughs> เอารูบิกแย่ไปที่มือปุ๊บคือเสร็จเลย <laughs> จงแยกประเภทให้ถูกต้องนะครับมาอีกแล้วนะครับสำหรับอันนี้โอเคก็คือพนักงานดับเพลิงกับตำรวจสินะอันนี้ง่ายหน่อยนะครับวอก็ต้องเป็นของตำรวจกุญแจมือแล้วกระบองแล้วก็หมวกนะครับอันนี้ก็ขวาน แล้วก็ที่ฉีดน้ำถุงมือแล้วก็ที่ดับไฟ ถูกต้องว่ะ ใครกันที่ป่วย อ๋อหลังข้าโอ้เข่าข้าเรามาเอ็กซเรย์กันดีกว่านะครับว่าใครกันที่ป่วยคนนี้รู้สึกว่าจะปกติดีใช่ไหม ปกติดี นี่คนนี้นะครับป่วยคนนี้ป่วยคือป่วยที่ปอดแล้วไปร้องอะไรขาวะ <laughs> รีบเรียกรถพยาบาลเร็วใครคือพ่อของเขานะครับสวัสดีลูก คือเจ้าหนูคนนี้เนี่ยมันมีถุงมืออยู่ใช่ไหมแล้วนายคนนี้ซ่อนถุงมืออยู่ข้างหลังเพราะฉะนั้นก็เป็นพ่อลูกกันยังไงล่ะอ่ะ เดี๋ยว เบาะแสแค่นี้ยังไม่พอเหรอโอเคเอาสีผมไปด้วยแล้วกันนะ ยังเอาไฟไปด้วยแล้วกันเอา <laughs> พ่อลูกจะไม่ต้องมีไฟเหมือนกันด้วยเหรอวะเนี่ยทรงผมเหมือนกันมีไฟเหมือนกันและมีถุงมืออีกข้างดีนะที่ไม่ถึงกับต้องตรวจผล DNA กูก็ว่างั้นแหละเลเวล42เราควรช่วยใครดีฉันเกลียดการว่ายน้ำกับช่วยด้วยนะครับ นี่นายคนนี้นะครับมีเบาะแสมองปุ๊บคือแบบเห็นเลยว่ามันมีเบาะแส โอเคโอ้โหเบาะแสไม่พออีกแล้วคือนายคนนี้มีห่วงยางอะแล้วคนนี้ก็น่าจะว่ายน้ำเป็นใช่ไหมโอเคเพราะฉะนั้นนะครับ เอา เอเหรอ เดี๋ยวแล้วที่ขาของคนเมื่อกี้มันคืออะไรอ่ะเขามีห่วงยางอยู่แล้วส่วนอีกคนมีปีกที่ขามนุษย์เรือดำ What the มนุษย์เรือดำน้ำกูคิดว่ามึงโดนอะไรทิ่มขาเกี่ยวขาอยู่ <laughs> อะไรของเกมนี้วะเนี่ยใครคือแม่ที่แท้จริงนอนน่ารักอ่ะ ใครคือแม่ของเด็กคนนี้ที่แท้จริงครับเรามาหาเบาะแสกันดีฟ้าผู้หญิงคนนี้โยกไปมาได้นะครับผม คือเบาะแสก็ไม่มีให้กดนะครับได้แต่โยกตัวแม่ไปมาได้นะครับคุณผู้ชม คือมันต้องเลื่อนแม่ให้ไปสู่ขอบจอนะครับเหมือนว่าแม่จะทิ้งเด็กนะแล้วคือเด็กมันห่างแม่มันก็จะร้องไห้นี่เอง แม่ทนเสียงร้องเด็กไม่ไหวจริงๆก็คงไม่มีใครทนได้ใครไม่ใช่รูปปั้นใครกันนะที่ไม่ใช่รูปปั้น คือมีเบาะแสอะไรบ้างจักจี้เอวไหมเฮ้ยมันต้องเป็นจักจี้เอวแน่ๆเลยว่ะเอาไม่ใช่ <laughs> มั่วอย่างนั้นนะครับหรือว่ามันต้องยกมันต้องปัดอะไรหรือเปล่า เอาเจ้าใบนี้มาแหย่ขนจมูกหรือเปล่าฮึจามดิจามสิไม่มีใครจามเลยเลยวะเนี่ย เอามาเขี่ยที่ขาแล้วหัวเราะออกมาเฉยเลย <laughs> คุณได้ทำลายความฝันกลายเป็นรูปปั้นของเขาซะแล้ว
5 minutes later.
คือผมก็ใส่แยกประเภทตามที่ผมเข้าใจทุกอย่างเลยนะเนี่ยอันนี้คือมะเขือม่วงมันเป็นผักใช่ไหมแครอทนะครับแล้วก็มะเขือเทศอ่ะอันนี้ผักอันนี้ผลไม้ก็ยังไม่ใช่นะครับผมลองสลับมั่วไปมั่วมาหมดแล้วนะครับคือมันไม่ได้เว้ยเพราะฉะนั้นนะครับผมจะขออนุญาตคุณผู้ชมใช้แว่นขยายที่ผมเก็บสะสมมาแล้วกันนะ <laughs> ไม่ไหวจริงโอเคใช้ไปเลยครับ มะเขือม่วงมึงก็ถือว่าเป็นผลไม้เหรอ เลเวล48เดทแรกของเธอคือใครกัน เธออยู่ไหนนะ เธอมาสายอีกแล้วเดทแรกของเธอคือใครกัน เดทแรกอย่างนั้นเหรอเอ้ย เอมีกระเป๋าวางอยู่วะ แล้วคนนี้มีอาหารนะครับผม แล้วนาย ซีมีเมนูป่ะใช่ป่าวะ เดทแรกของเขาเหรอ เอคือไม่ใช่แน่นอนนะครับเพราะว่ามันมีกระเป๋าของผู้หญิงอยู่ไงมันน่าจะเป็นกระเป๋าคนที่มากับเขานะครับ แล้วคือเจ้าบีก็ไม่ใช่เพราะว่าเดทแรกเนี่ยคือเขาไม่สั่งอาหารมากินก่อนหรอกนะคนที่ถูกต้องคือซี มีคนหนึ่งมาคนเดียวเพราะเขากำลังกินอยู่ส่วนอีกคนมากับเดทแต่เดทของเธอไปเข้าห้องน้ำนะครับ เรามาถึงเลเวล50กันแล้วนะครับคุณผู้ชมซึ่งเป็นเลเวลสุดท้ายของคลิปในวันนี้แล้วนะใครเป็นคนทำนะครับคือเจ้าหนุ่มคนนี้หัวแตกอยู่นะครับแล้วหินก็มีรอยเลือดใช่ไหมโอเคใครคือคนทำเจ้าเด็กคนนี้หรือเปล่าทำไมแกยิ้มแปลกๆฮะไม่ใช่นะครับผมมีอะไรคลิกได้มั่งเอ้ย มึงเอาเฟือกมาบังหินอย่างนั้นเหรอ สำหรับเกมจับผิดคนโกหกใน part ที่ 2 ของเราก็จบลงไปแล้วนะครับคุณผู้ชม อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ให้ผมด้วยนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าเป็นคลิปอะไรเกมอะไรนะสำหรับวันนี้ bye bye ครับ